ชื่อวินิดามังกรกาญจน์นะคะ เป็นนายกสมาคมกาแฟไทยค่ะ สมาคมกาแฟของเราเนี่ยก่อตั้งมา 40 ปีแล้วนะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นตัวเชื่อมระหว่างภาครัฐเกษตรกรและก็ภาคเอกชนเนี่ยเพื่อที่จะต่อยอดให้กาแฟไทยสามารถที่จะแข่งขันในตลาดอาเซียนและตลาดโลกค่ะ คิดว่างาน Coffee Tea and Drink นะคะ เป็นงานที่ดีมาก คือเป็นงานที่ผู้ประกอบการสามารถเข้ามาหาวัตถุดิบงานเดียวได้หลายอย่างเลยนะคะ ก็คือทั้งชาทั้งกาแฟทั้งเบเกอรี่ครบถ้วนในงานเดียวเลยค่ะ ขอเชิญเพื่อนๆที่สนใจในธุรกิจกาแฟ มาเดินในงาน Coffee Tea and Drink นะคะ ในงานนี้เราก็จะสามารถหาวัตถุดิบใหม่ เจอเพื่อนๆใหม่ มาพบกับนวัตกรรมใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาธุรกิจของเราให้ไปต่อยอดได้ ก็เชิญชวนทุกท่านมางานนี้ด้วยค่ะ